สวัสดีครับ อีสานบ้านหนองฮีครับ ตอนนี้อยู่ไฮ่อยู่นาครับ หน้าแล้งครับ หนีบ่พ้นการสาส้างนะครับ อากาศร้อนแบบนี้เล่นน้ำส้างครับ น้ำเย็น ไปเบิ่งกันว่าสาส้างหมานส่ำใดครับ ไปเบิ่งกันครับ
ทุกเรื่องราวเหมือนกราฟ
ลากบ่ไปบ่ได้เด้ สายพานเดียว
ภาพเล่าธรรมชาติดนตรีในใจเจ้า เริ่มสนทนาในช่องนี้ทุกเวลา อีสานบ้านหนองฮี เสียงเพลงหล่นฟังต่างวิถี หัวใจรักเส้นนี้ เชื่อมฉันกับเธอในเส้นเดียวกัน ฟังเสียงทะเลาะซอกซึม เรื่องราวที่ไม่เคยหยุดนิ่ง จากใจถึงใจจริง
โอ้ ของไง ของไง
ที่เราเชื่อมั่นในนี้
น้ำบกเลยเนี่ย รุ่นน้ำบก
ที่มีทุกคนมีส่วนร่วม
พุ้นล่ะ โอ้ ของไงขึ้นแล้ว
ที่สมบูรณ์ เราสร้าง
โอ้ ขึ้นอีกแล้ว
ในเพลงบรรเลงไม่รู้ลืม
ของไง ของไง
อีสานบ้านหนองฮี
จำนวนครับ ยอมจำนน หนึ่งอัตรา เอา ยอมแพ้แล้วครับเนี่ย หนึ่งอัตรา โอ้ ใส่มาตรฐาน ใส่งาม
ฟังเสียงสะล้อซอซึง เรื่องราวที่ไม่เคยหยุดนิ่ง จากใจถึงใจจริง ในสิ่งที่เราเชื่อมั่นได้ไง ที่มีทุกคนมีส่วนร่วม ในวัฒนธรรมที่สมบูรณ์ เราสร้างความสัมพันธ์หน่อย ในเพลงบรรเลงไม่รู้เรื่อง อีสานบ้านหนองฮี เสียงเพลงหล่นฟังต่างวิถี หัวใจรักเส้นนี้ เชื่อมฉันกับเธอในเส้นเดียวกัน
เอาไปฮอดบ้านไหน เอาออกใส่กันกะละมังนั่นมันค่ะ
เดี๋ยว ของ ขึ้นมานี่ เดี๋ยวไม้ลง ปิดฤดูกาลแล้ว
ได้หลายปานใดล่ะ
ฮะ
ได้หลายปานใดมื้อนี้
ได้ปลาค่อสองถัง
เออ
ถังไง
รุ่นไหนไซส์ใด
ไซส์ตัวละโลก็มี 2 ตัวโลนี่ละ
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งในรูปเอาเนาะ
ไปเบิ่งในรูปเอา ไปเบิ่งในรูปเอา
ปิดฤดูกาลเรียบร้อย
ปิดฤดูกาลเรียบร้อยปีนี้
โอ้ น้ำออกบ่อบัดนี้ น้ำกำลังออกบ่อน่ะ
น้ำออกบ่อ ปิดฤดูกาลแล้ว
โอเค โอเค มัน เอา วันนี้สูตรเด็ดครับเนี่ย เอาเสี่ยสวดเอาเนี่ย โอ้ เก็บตก โอ้ย เอาอยู่บ่ อยู่บ่ บาดเก็บตก โอ้ บุญ บาดเก็บตกครับเนี่ย
นี่มันปลาดุกใหญ่ตัวนึงนี่ หัวขุลูนี่ตัวนึง
พิธีเอาท่อพญานาคหลังจากสูบเสร็จขึ้น ผู้ยุ่งนางครับ จมหัวบัวขึ้น ผู้ยุ่งเทิงนี่ โอ้ ยาวประมาณ 5 เมตรบ่ครับนี่ ความยาวท่อนี่ ฮะ 8 เมตร โอ้ ความยาว 8 เมตรครับ ปาด ของแท้เลยเนี่ย ครับ คือการเอาขึ้นครับเนี่ย
เอา ผู้ใดจะไปจับมันน้ำไว้ต่อยเตียงลง
ให้เราดึงหาแล้วเขาสิกด เขาจะยกก้นขึ้นได้ แบกก้นขึ้นเลยแม่เนี่ย
มันเมิน ข่อยเมินได้
เอาไว้ได้ขึ้นเครื่องก่อน
มันเมิน ไปโถขาบ่ได้เด้ โถขาบ่ได้ มันเมิน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ ลง ไป
โอ้ย ยกหัวได้ ล้างท่อนะครับเด้อ
เออ เดี๋ยวบ่แม่นว่าสิสาแล้วแม่นบ่ มาล้างท่ออีกบาดนี่
ล้างท่อแบกท่อขึ้น
รถไถอีก โอ้ ว่าสิแล้ว
ภารกิจนี่ ภารกิจ ไป ไป เอาหนึ่ง สอง
แบกท่อพญานาคขึ้นรถไถ
ซอยกันนั่นล่ะ มันหนัก
ปล่อย ปล่อย บาดปล่อย เจ้าออกเลย เออ ย่างเลยบาดเนี่ย เห็นบ่
โอ้ สองคนนี่เอาอยู่เลยนี่ครับนี่ ท่อ 8 เมตรพุ่นเด้อนี่ ของแท้ ของแท้นั่น ผู้ใดสากเลิกอย่าลืมเด้อเนี่ย ต้องสั้นนี่เท่านั้น เอาเปียงน้ำลงแล้วครับนี่
ลงขายาก
สรุปผลงานเนาะ เปิดเบิ่งนี่ โอ้ คือถังไงเนี่ย มันถังใส่ปลาหรือถังหยังนี่ ฮะ
ถังใส่ปลา
ปลาดพุ่น โอ้ มีแต่ปลาขอ เอาใหญ่ๆ มาเบิ่งกันนะ ปลาดติโท มีแต่ไซส์นี่ นี่ ถังพุ่นน่ะ เบิ่งขนาดถัง
อันนี้ตัวรุ่นกลางๆ นี่นี่
โอ้ รุ่นกลาง
เออ รุ่นกลางมันทันใหญ่ปานใด
โอ้ เบิ่งแต่ขนาดถังเนี่ย
พุ่น ปลามันงามหมดเนี่ยรุ่นนี้
อันยาเลย หมูครับ คัดไส้ โอ้ เบิ่งไส้ครับ ปลา อาญาเลย คุณ มันก็ไส้งามๆ
220 เลย
น้ำหนักประมาณ 2 กิโลเนี่ยตัวนี้ ทั้งหมดเนี่ย โอ้ สิบ่เป็นร้อยบ่พี่เนตรนี่
ไหน
นี่อยู่เนี่ยนี่
เว้ย
ปลาคอ บ่เห็นนั่น เห็นปลาดุกอยู่เนาะ เบิ่งขนาดปลาดุกครับ โอ้ ขนาดกำลังงาม
ขนาดกำลังงามพี่น้อง นี่
จักตัวโล 4 ตัวโลติ
3 ตัวโล
โอ้ 3 ตัวโล 4 ตัวโล
3 ตัวโล 4 ตัวโลนี่นะ ปลาดุกนี่ ปลาดุกรุ่นนี้
ปลาสลิด
อันนี้ปลาเข็ง ปลาคอใส่
ใส่น้อย
ใส่แขนบักซี่ ใส่ซ้ำแขนบักซี่
บ่ผ่านเกณฑ์ เป็นมาตรฐาน
แม่เรากำลังคัดใส่ โอ้ย ตัวใหญ่
เอาคัดซอยกันนี่ตาย เอาไปใส่
โอ้ เบิ่งโตครับ
แล้วก็จับ เดี๋ยวๆ จะถือไว้ จะถือไว้
โอ้ เดี๋ยว
เอา
โอ้ ต้องสองมือ
ต้องสองมือ ต้องสองมือ เดี๋ยวให้เรา
ใส่
เดี๋ยวตัวนี้ไปก่อน
บิ๊ก ต้องจับสองมือ จับสองมือถึงจะได้
โอ้ ตัวนี้
ตัวนี้
อ้วนดีงามครับ อ้วนบ่
อุดมสมบูรณ์
เอาตัวนี้สิเนาะ เอานี่ นี่
ของเต็มหมด
โอ้ บีบปลาคอ ผู้เฒ่ากินมันหนาวนั่น เห็นบ่นั่น ผู้เฒ่าเพิ่นบ่กล้ากินอยู่เนี่ย เออ กินแล้วมันหนาว โอ้ บีบปลาคอนี่ของดี ผู้เฒ่ากินบ่ได้เด้อเนี่ย
เออ เผาปลาค่อใหญ่ สาสางหน้าต้ม
โอ้ ใส่ได้เนี่ยครับนี่
ใส่ 2 ตัวโลนะ
ปลาดิ
นี่ตัวละโลนี่
ตัวละโล เทคนิคมันหยังนี่ หยังนี่เขียวๆ นี่ ปลามันกินนี่หยัง โอ้ ใส่ตะไคร้
หูดยัด
ยัดปากมันตายย้อนถือกันตะไคร้เห็นไหม เรียบร้อยเลย เผาเกลือ
เอาเกลือ เอาเกลืออบ
ปาด ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ นี่เทียบกับมือครับเนี่ย ปาด ของแท้ ของแท้
เผาปลา